ผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเสก อุปพงษ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูพาน ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ นายเสก อุปพงษ์ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอภูพาน ได้มีการคิดริเริ่ม พัฒนาภารกิจในสถานศึกษา โดยการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อวางแผนในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนามาตรฐานการเรียนของผู้เรียน ให้มีความสอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา และมีการจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีการนิเทศ ติดตามการใช้หลักสูตร และมีการนำผลการนิเทศ มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา ทั้งนี้ได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครู มีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ การวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การผลิตสื่อใช้เอง และเตรียมแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียน พร้อมทั้งออกแบบเครื่องมือวัดผลประเมินผลผู้เรียน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นายเสก อุปพงษ์ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอภูพาน ได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี นายเสก อุปพงษ์ ได้ดำเนินการพัฒนางานต่างๆ เช่น จัดทำโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาที่เป็นระบบครอบคลุมภาระงาน และปฏิบัติตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ซึ่งส่งผลให้ครูมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจหลักของสถานศึกษา และมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ อย่างครอบคลุม รวดเร็วต่อการใช้งาน การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ติดตาม ประเมินผล โดยมีการรายงานผลการดำเนินงาน และนำไปปรับปรุงอย่างเป็นระบบ ได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น ผู้เรียนมีภาวะเป็นผู้นำ และกล้าแสดงออก เป็นต้นแบบได้ ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม นายเสก อุปพงษ์ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอภูพาน ได้มีการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน พัฒนาการบริหารการเปลี่ยนแปลง และมีนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ พัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และได้สร้างเครือข่ายชุมชน นักศึกษา ครู ผู้ปกครอง เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง ของนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย นายเสก อุปพงษ์ ผู้อำนวยการสกรอำเภอภูพาน ได้มีการพัฒนาและสร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่ายเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยผู้บริหารสถานศึกษา ผู้เรียน ครู และคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ร่วมมือเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาโดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยส่งผลให้ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบ มีคุณธรรม อัตลักษณ์ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ครูร้อยละร้อย มีเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา สกรอำเภอภูพาน มีเครือข่ายผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายเสก อุปพงษ์ ผู้อำนวยการสกรอำเภอภูพาน ได้รับการอบรม และพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถ และส่งเสริม สนับสนุนให้ครูได้รับการอบรมพัฒนาตนเอง และขยายผลการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ เพื่อพัฒนาตนเอง วิชาชีพ และเทคโนโลยีอย่างเป็นระบบ ให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น